หน่วยงานทหารก็เองก็เช่นกันนะครับ อย่างที่มณฑลทหารบกที่ 37 ก็ได้มีการจัดพิธีอำลาชีวิตราชการทหารประจำการประจำปี 2566 ครับ พลตรีประภัส ภพสุวรรณผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 เป็นประธานในพิธีอำลาชีวิตราชการทหารประจำการต่ำกว่าชั้นนายพลที่สโมสรค่ายเมงรายมหาราช โดยมีกำลังพลที่เกษียณอายุราชการประจำปี 2566 มีทั้งสิ้น 21 นาย เป็นนายทหารสัญญาบัตร 18 นาย นายทหารประทวน 1 นาย และลูกจ้างประจำ 2 คน ภายในงานก็มีการจัดแสดงประวัติผู้เกษียณอายุราชการ การจัดนิทรรศการของหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 37 สำนักงานโครงการทหารพันดี และนิทรรศการเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจากโรงพยาบาลค่ายเมงราย
ในพิธีมีการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณดอยเจดีย์พระตำหนักพ่อขุนเมงรายและพระบรมราชานุสาวรีย์พระยาเมงรายพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณและของที่ระลึกแก่ผู้เกษียณอายุราชการเพื่อเป็นเกียรติและกำลังใจแก่กำลังพลที่เกษียณอายุราชการค่ะ